หยังก็ โลตัสอยู่หน้าปากกอก โลตัสอยู่หน้าปากกอก จึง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  จึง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  สีสุข น้องบ่มีน้อยสีสุข สีสุขเล่นน้ำบ่สีสุข เล่นน้ำบ่สีสุข เล่นน้ำบ่สีสุข ตายแท้ๆ มึงมาเล่นน้ำอันนี้ ตายแท้ๆ ไหนสีสุขวะ สีสุขหรือมาลีเนี่ย ฮะ อันนี้ใครเนี่ย สีสุขตัวไหนวะ สีสุข อันนี้มาลีหรือสีสุขวะ อีมาลีแน่เลยแม่ กูนึกว่าอีสีสุข มาลี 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 นี่เหรอสีสุข เออ นี่สีสุข สีสุข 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 เออ อีสีสุขไม่ได้เล่น <laughs> อีมาลีเล่น อะไร พูดอะไรขุนทอง ของไม่ได้เหรอ ฮะ ของไม่ได้ มีของเปล่า ไม่ต้องมาพ่อจ๋าพ่อเจ๋อหรอก มีของเปล่า มีไหม มีของเปล่า เซ็นหน่อยดิ มีเปล่า ฮะ ของไม่ได้เหรอ อย่าโกหกเลย ให้เซ็นหน่อยนะ ให้เซ็นหน่อย พ่อจ๋าไม่มีหรอก เซ็นหน่อยดิ เจ๊ หนูเซ็นหน่อยเจ๊ เจ๊ เจ๊เซ็นหน่อยเจ๊ เดี๋ยวไปให้ที่โลตัสอยู่หน้าปากกอก โลตัสอยู่หน้าปากกอกนะ นะเจ๊ เจ๊ โอ้โหแต่งตัวให้กันโอ้โหเฮียแต่งตัวให้เจ๊เหรอคะ เอ้ยเจ๊ชอบแต่งตัวให้เฮียเอ้ยใช่ไหมวะ เออเจ๊ชอบแต่งตัวให้เฮียไอ้ให้จิกกิน โอ้โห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 เจ๊ตรวจความเรียบร้อยของเฮียน่าดูเลยนะ เจ๊เซ็นหน่อยเจ๊เจ๊เซ็นหน่อยได้ไหม
บอกไม่ได้
ไม่เชื่อหรอกว่าของไม่ได้เจ๊ชอบตอบแทนเฮีย ช่างเขาใช่ไหมทองลา เซ็นหน่อย มีเปล่า อ๋อทองลาว่าเปล่า มีไหมเอาไปส่งโลตัสอยู่หน้าประกอบ ส่งโลตัสอยู่หน้าประกอบ
บอกไม่ได้เลย
อ๋อขอไม่ได้เลยเหรอ เออเดี๋ยวกลับมาเอาใหม่แล้วกันนะ เดี๋ยวหนูมาเอาใหม่นะเฮียนะเอ้ยนะเจ๊นะ อ้าว